สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้นำเสนอที่ที่สวยอีกแล้วนะครับ ที่ตรงนี้ติดแม่น้ำน่านเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับ อยู่ที่หมู่2นะฮะตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตกว้างพอสมควรเลยนะรถสามารถที่จะสวนกันได้นะแต่นี้ดูเหมือนกับถนนแคบนะครับ เนื่องจากว่ามีต้นไม้เนี่ยนะสองข้างทางเลยนะครับ บีบเข้ามาปกคลุมเข้ามา ถ้าเคลียร์โล่งไปก็จะกว้างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสำนักสงฆ์หรือว่าเป็นวัดนะฮะวัดสวนบริสุทธารามนะครับ ก็เป็นพื้นที่ลักษณะเนี่ยเขาเป็นลักษณะคล้ายๆวัดป่านะครับ เป็นที่กรรมฐานอะไรพวกนี้นะจะไม่ใช่เป็นวัดที่เสียงอึกทึกคึกโครม หรือว่าทำศาสนกิจอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณซื้อที่แปลงนี้ได้ที่สงบร่มรื่นแน่นอนเนี่ยแปลงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างมากนะฮะหน้ากว้างเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมวัดแล้วก็ผมขึ้นคลิปให้แล้วกันนะครับ ท้ายสุดยาวไปนู่นเลยตอนแรกผมตั้งใจว่าผมจะเดินไปท้ายคลิปนะครับ แต่พอมาดูที่จริงแล้วเนี่ย ผมไม่สามารถเดินได้เพราะรกมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการเห็นนะ เห็นว่าท้ายสุดเป็นแบบไหนยังไงลักษณะพื้นที่เป็นแบบไหน EP แรกนะครับที่ผมถ่ายไปนะครับที่รีวิวไปจะเห็นชัดเจนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนะพื้นที่ยังโล่งอยู่เขายังไม่ได้ปลูกมันนะครับกำลังเตรียมอะไรกำลังโล่งสวยเลยส่วนตรงนี้ด้านหน้าผมตรงนี้เนี่ย เป็นแม่น้ำน่าน แต่ว่ามีต้น กฐินแล้วก็มีต้นไม้วัชพืชอยู่ปกคลุมค่อนข้างเยอะ จากตรงนี้เนี่ย ลาดลงไปแนวแม่น้ำนะครับ ยาวไปพอสมควรเลยประมาณน่าจะ 30 เมตรได้นั้น ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถนะครับ ทำประโยชน์บริเวณริมน้ำได้ด้วยนะครับ อาจจะทำศาลานั่งเล่น หรือว่าจะทำอะไรที่ดูแล้วเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มองต้นไม้มอง น้ำมองอะไรต่างๆ ได้สบายแต่ฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามเขาทำเขาเคลียร์พื้นที่โล่งไว้หมดแล้วมองเห็นสวยมากๆเลยแต่ฝั่งนี้เขายังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวคลิปตามมานี่นะ ตรงนี้นะครับนี่นะฮะนี่คือตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงกลางแปลงที่ดินนะครับ กว้างพอสมควรเลยนะพื้นที่3ไร่3งาน46 ตารางวา ผมจะตัดแบ่งขาย แบ่งครึ่งไปเลยครับนะเพราะฉะนั้นคุณสามารถซื้อได้นะ จะซื้อยกแปลงก็ได้นะครับเอาว่ายังไม่ได้รังวัดแบ่งโฉนด แต่ถ้าเผื่อว่าคุณจะซื้อนะครับ ซื้อเป็นบางส่วนนะคุณสามารถมาคุยกับผมหรือแจ้งได้นะครับ โดยที่คุณแค่วางเงินมัดจำผมก็จะเงินมัดจำตรงนั้นไปยื่นเรื่องแบ่งโฉนดให้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแปลงนี้แบ่งขายได้นะครับ สนใจไงลองดูนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมขายยกแปลงดูลักษณะหลายๆคนเนี่ยทุนทรัพย์ไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีทางเลือกใหม่นะเริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้ปี 68นะจนถึงปี 69 ลองดูนะครับว่าแปลงนี้เนี่ย คุณมาดูแล้วจะโดนใจคุณหรือเปล่าสำคัญผมชอบมากๆคือ ด้านหน้าติดแม่น้ำเนี่ยหายากมากที่ลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คุณมองไม่เห็นแน่นอนนะเดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป หาจุดที่มองเห็นแม่น้ำน่านชัดๆและถ่ายปิดคลิปให้ชมแล้วกันนะครับ ตอนนี้ปิดท้ายคลิปนะครับ ผมมายืนอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ชี้ดูก่อนนะครับ นี่คือทางเข้าบริเวณวัดสวนบริสุทธารามที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ที่ติดกับหน้าแปลงที่ดิน ตรงบริเวณจุดที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นะครับเขาเคลียร์พื้นที่โล่งได้เห็นนี่คือแม่น้ำน่านนะครับ นี่คือแม่น้ำน่าน และเนี่ยแนวที่จะทำลงไปแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนี้ยตรงนั้นก็เหมือนกันนะเคลียร์ต้นไม้เคลียร์อะไรออกมาก็จะเห็นอย่างลักษณะเนี้ยทำเป็นบันได เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ลงไปแล้วก็ไปทำบินเป็นที่อะไรนั่งสันทนาการหรืออะไรต่างๆ ตรงนั้นได้เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันตรงบริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นลักษณะนั้นนะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเห็นเป็นวิวธรรมชาติสวยๆเห็นสายน้ำผ่านหน้าแปลงที่ดิน แล้วก็ได้รับความสงบร่มรื่นนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะ สนใจนะครับลองติดต่อมานะครับ เบอร์โทรตามนี้เลย จะซื้อยกแปลง หรือจะขอแบ่งได้ทั้งนั้นเลยยอมรับทุกเงื่อนไขนะครับ ขอบคุณที่ตามครับ